สวยจริงเพราะว่าแหมงานแบบนี้นะคะงานใหญ่ค่ะวันปลาสวยงามแห่งชาติประจำปีนี้นะคะเขาก็มีการโชว์ดาวเด่นที่เรียกความสนใจให้กับผู้ที่ชมงานในครั้งนี้เป็นจำนวนมากค่ะไม่ว่าจะเป็นเจ้าปลาช่อนอเมซอนสีแดงสดและยังมีเต่าญี่ปุ่น2ตัว6ขาด้วยค่ะ
อืม สองหัวคุณ
สองหัว
เอ้ย 2หัวขออภัย2 หัว6ขาค่ะ
เดี๋ยวถ้าสองตัวหกขาไม่ได้
เปล่าคือ เออโอ้ตายแล้วแล้วแปลว่ามันเป็นเต่าประหลาดใช่ไหม
ใช่
สองหัวหกขา
อ๋อมันหายากเพราะมันประหลาดผมนึกว่ามันเป็นพันธุ์ที่มีสองหัวก็คงจะแปลก
ถูกมันหายาก ไปดูกันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยทั้งสองตัวนี้รวมไปถึงสัตว์อื่นๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ปลาช่อนอเมซอนอาราไพมาใจแก๊สสีแดงสดหนึ่งในดาวเด่นของงานวันปลาสวยงามแห่งชาติประจำปี 2554 ด้วยลำตัวที่มีลักษณะคล้ายปลาช่อนในประเทศไทยต่างกันตรงที่มีลำตัวและเกล็ดที่ใหญ่กว่าเมื่อมีขนาดโตขึ้นครีบจะเป็นสีชมพูปนแดงหรือสีแดงกระจายทั่วลำตัวจัดเป็นปลาที่อยู่ในตระกูลเดียวกับปลามังกรหรือปลาอโลวาน่าและถือเป็นปลาน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดชนิดหนึ่งของโลก ซึ่งเมื่อโตเต็มที่จะมีความยาวถึง 4 เมตรและมีน้ำหนักมากถึง 400 กิโลกรัมเรียกความสนใจจากผู้เข้าชมงานได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ เช่นเดียวกับเต่าแก้มแดงหรือเต่าญี่ปุ่น2ตัวนี้ที่มีลักษณะพิเศษกว่าเต่าญี่ปุ่นทั่วไปเนื่องจากทั้ง2ตัวมี2หัวและมีขาข้างละ3ขารวมเป็น6ขาซึ่งพบได้ยากในเต่าตระกูลนี้ ถือเป็นเสน่ห์ที่ผู้เข้าร่วมงานมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกจำนวนมาก ครับผมและที่เห็นอยู่ทางด้านหลังผมนะครับเป็นการโชว์จับจระเข้ด้วยมือเปล่าครับซึ่งเรียกความสนใจจากผู้ที่เข้าชมงานในวันนี้อย่างมากโดยเฉพาะเยาวชนตัวน้อยๆนะครับจะหวาดเสียวและน่าติดตามขนาดไหนลองไปชมภาพบรรยากาศกันครับ และทันทีที่หมอจระเข้สวมชุดแดงคล้ายไกลทองลงบ่อที่มีจระเข้อยู่นับ10ตัวเสียงปรบมือและทุกสายตาก็จดจ้องอย่างรุนระทึกกับการแสดงโชว์จับจระเข้มือเปล่าซึ่งตลอดระยะเวลาการแสดงกว่า 45 นาทีมีทั้งมุกตลกและลีลาที่น่าหวาดเสียวไม่น้อยเลยครับ สำหรับงานวันปลาสวยงามแห่งชาติจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีเพื่อรวบรวมปลาสวยงามระดับแชมป์8สายพันธุ์54 ประเภทอาทิปลากัดปลาหางนกยูงปลาเงินปลาทองปลาหมอสีเพื่อชิงแชมป์ประเทศไทยถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ของเด็กและเยาวชนซึ่งภายในงานได้รับความสนใจจากผู้ที่รักและชื่นชอบการเลี้ยงปลาสวยงามอย่างมาก โดยเฉพาะเด็กๆที่มาเที่ยวชมงานนี้ครับ
ก็ชอบนะครับ ก็เพราะว่ามันสวยดีอ่ะ
ส่วนตัวชอบปลาปะน้องชอบปลาชอบเลี้ยงปลาป่ะครับ
ผมก็ชอบนะคะที่จริงไม่อยากให้แมวมันกินอ่ะ ว่าที่บ้านผมมีแมว2 ตัว
ชอบปลาหมอสีครับ เพราะว่ามันสวย
อยากจะเลี้ยงบ้างไหมอยากเอาไปเลี้ยงไหม
อยาก
ที่บ้านเลี้ยงปลาอะไรอยู่ครับเนี่ย
ไม่เลี้ยง
ถ้าวันนี้อยากจะซื้อปลากลับบ้านไปจะซื้อปลาอะไรไป
ปลาหมอสี
นอกจากนี้ในงานยังได้จัดให้มีการออกร้านขายสินค้าสำหรับผู้ที่เลี้ยงปลาตู้ เช่นเครื่องบำบัดน้ำ ต้นไม้ และอุปกรณ์ตกแต่งจำนวนมาก รวมถึงอาหารปลาที่นำมาจำหน่ายในราคาถูกอีกด้วย ผู้ที่สนใจสามารถเที่ยวชมงานนี้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 9 ตุลาคม ที่ห้อง MCC Hall เดอะมอลล์งามวงวาน ราคาบัตรเข้าชม 30 บาท รายได้จากการจัดงานครั้งนี้ สมทบทุนมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก และพิเศษสำหรับเด็กที่มีความสูงไม่เกิน 120 เซนติเมตร และนักเรียนในเครื่องแบบเข้าชมงานโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ กิติพงษ์เปรมใจชนถ่ายภาพ Sanit ขันทอง ทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง TNN 24 รายงานครับ
ขอบคุณคุณ Sanit ขันทองด้วยนะคะ
ค่ะบางตัวพี่อั๋นเป็นห่วง
ครับผม
ทำไม
เหมือนไม่สบายปลาบางตัว
ไม่คือตัวผมก็เห็นนะฮะปลาเขาก็ไอ้ปลาหมอที่มันเป็นแบบเนี้ย
ปลาวฮอนเหรอ ปลาหมอสี
ใช่แล้วคือผมรู้ด้วยว่ามันยิ่งใหญ่ยิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะยิ่งแพง
ยิ่งใหญ่ยิ่งแพงและบางตัวนี่นะคะในลายของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่ามีแบบเป็นตัวคล้ายๆกับภาษาจีนออกมานี่โอ้โหคุณคะหลักแสนนะคะเอาไม่อยู่
อืม แต่มันดู เหมือนมันไม่สบาย
มันดูมันหนักเนาะ
<laughs> ดูเหมือนมันป่วยอ่ะ
แต่ก็เป็นเล่าความสวยงามธรรมชาติ
ฮะ
ค่ะ
ครับผม
นะมีปลาแล้วไปดูตู้ปลากันบ้างไหม
ดีค่ะ
ได้ฮะ
ไปดูไต้หวันนะคะ